มามาที่กับคนอาหารพรีเมียม
มาแล้ววันนี้เสนอเมนูไข่เจียวนะครับ
พันห้า อาหาร
สมๆมาเดี๋ยวนะ
ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับไข่เจียว
เตือนได้ไม่ได้หู
หนึ่งหกหกเก้ารอเลย
สวัสดีค่ะ
บึ้ม
ว่างไหมคะ
อ่ะอ่ะโอ้
โอเคครับ
ไข่
แกงเข้าแล้วอ่ะ
เจียวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
เข้า
โดยเชฟ
ไปได้ยำจีนในเข้ามันกำลังนั่งอยู่
เชฟเชฟฝีมืออันดับหนึ่งนะครับ
โอ้ย
กำลังจะโชว์ฝีมือนะครับ
ได้กินเด็กอะ
ฮะนี่ก็ถอดไข่อันนี้ก็ถ่ายคลิป
กินได้ก่อน
เขาแก
อันนะ
ไอ้นานมาเขาแกกินข้าวที่เอ็ดโมงเกินกำบอกว่ะโอ้ย กันหลงห้องคนเก๋มาแล้วโอ้ย
ยอดเลย น้ำมันเพียบเลยครับ
อือหือ
กุ๊กมือหนึ่งครับเนี่ยผมมีกุ๊กมือหนึ่ง
ครับ
มือหนึ่งถือตะหลิว
กุ๊กมือหนึ่งใช่ไหม
มือหนึ่งถือทัพพีมือหนึ่งจกกระเป๋า
มือเดียว
มือเดียว
เชฟมาบอก
เชฟมาวันนี้ครับเชฟจัดการเชฟกระทะเหล็กครับ
ถามหาตะเมินมาแล้วนี่ หาหานี่
เอาเอ้ยเดี๋ยว สามนาทีของแม่กินเข้าแล้วเนี่ย
ได้กาสบายมาก
มามาช่วยกันแม่
คุณนึกว่า
กินนอกกินได้หรอ
นึกว่าไอ้หนามย้ำให้ท่าอีก
อันไหนทำไม เดี๋ยวลองไปใส่ อันหยงมาตั้งนอกใช่ไหมเด้อ
โอ้ละไอ้ให้ดีก็พอละ
นี่ใครมาให้มันดีกินไม่ได้ยังพอหมูดิบอยู่
ใส่หมูกะ โอ้
มาเลย
ให้มันดีนะกินดิบ กินลาบหมูเลยนะให้มันดีนะเนี่ย อ๋อหมุนมา หมุนในเป็นหน้ามัน
แม่เข้าไป กิน เดี๋ยวร้านเราได้ที่แบบนี้นะ
นึกว่าไอ้หนามย้ำให้ท่า
มันมันมันกำลังมา นี่อะไรอ่ะ เที่ยงครึ่งยังเที่ยงไป
สุดยอดเลยครับพี่วุฒิน้ำมัน
อืมอืม
ไม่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 หมายถึงไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหฟังเสียงมันนะ ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำ
ก็ค่ะกินได้ยังจ้ะ
เอีย
ยังน้องเตรียมให้เขาแกนะกะ
เสียงแตกแป๊กแป๊กแป๊ก
ก็มา เตรียมให้เขาแกไอ้หนามอ่ะ
แตกอะไร
เตียงเกิ้งไหนว่ะโอ้ย
แม่นเตี้ยงเกินเจ้า